เอา หูหนูคนหู
ครับสวัสดีครับ
งงอย่างเดียวเลย
พ่อแม่พี่น้องป้องปายและกับ FC สาวน้อย
โอ้กำลังแซ่บกำลังแซ่บ
ที่เคารพรักสุขูสุคนนะครับ เด้อ
มามามา
เมื่อนี้การลุงตู่กับมีแนวมานำเสนอแบบใหม่ครับนะครับ
ไป
พบพ้อกับช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้าขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องตอนค่ำๆแรงๆเมื่อนี้ยังไม่ได้ครับผ่านพ้นครับขณะนี้เวลาประมาณ
จวดจวด
2 ทุ่มครับ โดยประมาณครับนะครับ อาหารแรงข้าวแรงครับนำโดยผู้ใหญ่บ้านสายจวด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาครับมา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 
ถ้าย้อนเห็นไง
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อครับเด้อ
คนหล่อ ครับผม
ข้าวสวยแล้วแรง เบิ่งเอาครับเบิ่งเมนู
มีอย่างไรพี่น้องมาติดตามเบิ้งพี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้ไม่ยังนี่นะ
อันนี้สับประหลาด
ป้าหน่อยเอาหยอดลงกระเป๋าให้หนูเนี่ย
สับประหลาด
ขันบ้านลุงตูนเขาจะห้องกัน
เอามองกลางเอามองกลาง
บ้งกือได้ดิครับนี่
ยังก่อ
บ้งกือครับ
บงกือ
อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินนะครับ
แม่สุภาพ บงกือ
บ้งกือ
อยู่ใต้ดินนะครับนี่
ว่า ว่าเอา
พี่น้องพี่น้องว่าอย่างครับนะครับคอมเมนต์เข้ามาให้ฟังหน่อยอย่างนี้ลุงตูน
บงกือมัน
แมงบ้อง
ส่งมา
นี่นะขอกระดาษชู่หน่อย
แมงบ้งหรือบ้งกือได้นี่ครับ
ว่า บงกือ
แล้วก็มีทอดเนื้อหมูครับพี่น้อง
ขอกระดาษชู่หน่อยค่ะ
บ้านข่อยเขาเอิ้นว่าด้วง
เงียแตกเงียแตก
ด้วงบ่ครับ
บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่เอิ้นว่าด้วง
ที่ไปเอาตามต้นไม้เห็นบ่ครับ
ด้วงสาคูด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าว
อันผู้ใหญ่บ้านว่าในก็บังหัน
บงกือ
บ้านอันนี่แม่จะเขียนไหม
โอ้เขียนคลิป
เดี๋ยวก่อนกำลังจวดอยู่กินเขา
เฮ้ยหาอย่างไร
แป๊บ
บ้านแม่จะลงเดี๋ยวนี้
หาหู
ฮะ
แป๊บเดียว
ยังหาหู
หูหาย
หูหายเฮ้อมาในใดอีกหายหูหูหาย
หูหายแล้ว
ตุ้มหูหาย
โอ้ตุ้มหูหาย
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เขียนแล้วบ่
สองคู่แล้ว
อ้าวเอาน้องอีน่าทำไมไม่กินข้าว
กินแล้วค่ะนี่ไงจานน้องนีน่า
กินอะไรนะ ฮะกินลุงตู่กินด้วย
ตู่ให้ไปซื้ออีกหน่อย
กินด้วยอะไรนะ
สร้างน้อย
มา
นี่ไงถุงป้าหน่อยเหลืออยู่
ช้าง
สร้างน้อยตัวบักไง
ช้างน้อยตัวใหญ่
นั่งไงกินอยู่
แล้วพี่น้องกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
โอ้แซ่บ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 
ส้มต
ด้วงทอดหมูตำหุ่ง
ตำบักหุ่งน้ำปลาร้าแซ่บปากแดง
ำปลาสลิดไข่
ปลาสลิด
นี่ไหมใส่ปูดองไหมก็แซ่บแต่ว่า
ปลาสลิด ปลาสลิดมาใส่แขกหลอดอามาบ่
ปลาสลิดเจ๊ขายไหม
โอ
บ่แม่นเขาปิดดังไปมุดอยู่บึงแท่ง
้
มาถอด
เราคือเด้
ป้าหน่อย
ใส่กระหม่อม
ให้หมดไหมคะ
เป็นว่า
จ้า
เบิ่ง
สายจวดเท่าดิ
ใส่หมดเลยเอาเลยค่ะ
ส่วนผักพี่น้อง
ผัก
เอาบ้านลุงตู
คุณแม่สุภาพครัวลำเพิ่นเล่าเอิ้น
บ้าน ลุงตูก่อน
ว่าหยัง
ผักเน่า
ฮะ
บักเนาผักเนา
ผักเน่า
บักเน่า
โมแม่นเน่าเด้ผักเน่านะผักเน่า
เน่าเน่าเน่า
ผักเน่า
โมแม่น ผักเน่านะนอเอาเน่านะ
เน่า
กันนั่นละ
เน่าเน่า
เน่าก็ฮู้จักว่าคำว่าเน่า
โมแม่นเน่าเด้
ผักเน่า
ครับ
ผักเงา
เน่ามีว่าแหวนใส่น้ำ
โอ้
พอยังเน่านะแม่
ทั้งพี่เข้ามาเลย
นอเอาเนา
เน่าอะไรก็เหลือทำไมรู้ฮะ
เน่า เน่าเอาว่าเน่า
โอ้ แต่บ้านแพงตอนนี้
วันหนึ่งเนี่ยนี่เนาะ
คันบ้านแพงคันผู้ใหญ่บ้านเอิ้นกับลูกบ้านสิเอิ้นว่า
ครับ
ผักขา
โอ้
หรือคันภาษาไทยเอิ้นว่าผักชะอมแต่ว่าคันแม่สุภาพบัดนี้เอาย่างเข้าไปหาเล่าเบิ่งนี่
โอ้ นะ มาจากไหนครับ
ถามเบิ่งก่อนเดี๋ยว
ยังไงเนาะ
แม่สุภาพสิว่าหยังนี่ผักหยังก่อนเดี๋ยวถามก่อนเอาทางนี้ก่อน
<laughs>
นี่
อันนี้ผักบะมวนจ้า
นั่นเบิ่งเอาครับ
ฮะ ยังก็
ผักบะมวน
เป็นหยังคือเอิ้นว่าผักบ่ม่วน
โอ้กับผักอันเพิ่นพาวาเนาะ
พญาอีกแล้วพญาอีกแล้ว
เอาบ่ม่วนค่ะ
ฮะ
มันเบามวนก็หมายถึงว่าผักขา จังจ้ะ
โอ้
เห็นไปครับเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเอาเว้าไหมดูเว้าไหมเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
หากระบังอ้อพี่น้องหากระบังอ้อ
เว้ามวนตัวเขาจะว่ามันผักขาจ้า
แม่
แม่นดีต้นพี่น้องเนาะโอ้ย
ขาคันขาเหย้าแห่งม้วนหลายคันขาสั้นก็ม้วนหน่อย
ถึงบางอ้อแล้วครับ ถึงบาง เออ
โอ้ยผักขาครับพี่น้อง
โอ้
ผักขาหรือผักชะอมหรือผัก เว้ามวนของแม่สุภาพครัวลำเพิ่น <laughs> เบิ่งเอาโอ้ย
นี่หน้าผักอะไรนี่หน้าผักอะไร
นั่น
ผักอะไร
ว่าผ้าเช็ดหน้า
ว่ามวน
<laughs> ผักเว้ามวนมา
ไม่ใช่เมื่อกี้เลยนะเพชรสุภาพว่าอะไรเมื่อกี้ดิ
เห็นย่าว่า
เออย่าว่าอะไรนะเมื่อกี้ดิ
ผัก
คลาลาลา
เออ
แม่
ผักกองมวลพี่น้องผักขา
แห่งหนักก็เก่าครับมาโอ้ยโพดแล้วโพดแล้ว
คือคืนมันพี่น้อง
เบิ่ง
มีแต่พญามีแต่ผู้พญาพี่น้อง
ทึ่งยางทึ่งได้กินบ่นี่ตำดังมันหัวเอารถ
ต่อไปสิบ่ได้แสดงตลกได้บ่พี่น้องไม่ยังพญาเริ่มหลายเลยพี่น้องไอ้บัด
เบิ่งเอาครับนี่ม่วนกินกับโอ้ย
คือกัน
คันกินสดๆกินกับส้มตำน้ำปลาร้าแซ่บผักแดง
กินหยังก็แซ่บแต่ปัจจุบันเบิ่ง
ใส่
ใส่หยัง
เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
ผักขามาม่วนน่ะ
เขาเอิ้นว่า
บ้งกือ
บ้งกือนี่แล้วก็มาคุยครับอันนี้ครับพี่น้องโอ้ย เอา <laughs> เจ้าอย่าอยากนะมา
น้ำลายไหลถ่าแล้ว น้ำลายลุงตู่ไหลถ่าแล้วครับ
น้ำลายไหล
เอา แม่นบ่ล่ะ โอ้ยอย่าเฝ้าอยากน้ำพี่น้องครับโอ้ย
ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงฟังเสียง
กวบกวบเลย
โอ้ครับ จวด
ฟังเสียงฟังเสียง
บักพริกหน่วยนะครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
มันแล้วติเก๋
อันนี้บักพริกหน่วยเด้อ
มันบ่ถูกแข็งคือ
ครับผม
ไม่ได้กินกับนี่เอา
เขาทอด
อืม
ว้าย
ไว้
ดักแด้
นึกว่าสกัดให้เบิ่งนี่
บอก
มันบ่คือดักแด้เพราะว่าเขาจะแช่แข็งบอกซื่อ
โอ้พอได้หัวเลยนะพี่น้องตลกได้เลยครับนี่
มีฮอดนี่ครับนี่
ยังเนี่ย ยังล่ะ
กินลืมกิน
โอ้ผักกาดนี่
ต้องใส่กันข้างๆกัน
สตอรี่เห็นบ่
สตอเบอร์แล้ว
ยังไงแจกหลอดน้ำเนี่ยจงไว้เราจะจงไว้บ่
โอ้ กินกับป่นกับแจ่วได้แซ่บพี่น้อง
ยังบ่กินอะไรดอกเพราะเรา
กินเขามันต้องมีผัก
ครับผม
คันกินมีปนมีแก้ว มันก็ต้องมีผักมีส้มตำ
ห่วยแม่สุภาพคือนั่งจิ้มแขวจิ้มฟันอยู่เลย
กินเขาแล้วยังอันนึงแดงแดง
นั่น
น่ะพญาอีกแล้วพี่น้องแม่นยังอีกแดงๆพี่น้องบัดนี้ฮะ
เดี๋ยว อย่าปากอย่าปากอยู่ใกล้กันนะยังอันนึงแดงๆเข้าไป
ข้ามหมากข้ามหมาก
เอาอีกอย่างอีก
มา
แถวอันนึงแดงๆ
บัดนี้ โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่ได้อัน
เออนี่ไงนี่นะ
นั่นเด้ครับนี่
ไม่หยังนะครับ
เอาคุณแม่ กินได้ป่ะนี่ยังอันนึงแดงๆ
ฮะโอ้ยตายแล้วพี่น้องนึกว่าเป็นหยังแดงๆดิ
กินได้ป่ะเนี่ย
กินได้ อันนี้กินเขาแล้วยังอันนึงแดงๆเจ้าว่าอหยังเอา
เอา
ห่วยมักพริกกับบ่แม่นบ่
นี่แล้วนี่แดงๆไหม
บักแตงโม
โอ้มักแตงโมโอ
โอ้ โ
เออ้
ย
ห
ลุงตู่ละว่า
คนนี้อะไร
หยังสนครับแดงๆ
ว่าเป็นปริศนาแม่นบ่
ครับผม คิดฮอด
เอา จวดต่อ
ดาวอังคารแล้วครับพี่ลุงตู่ครับพี่น้อง
จวดต่อจวดต่อจวดต่อโอ้ยกินเขาแล้วยังอันนึงแดงๆ
เอาเรื่องตู้ดาว
ปลาบ่สวัสดีมื้อนี้ปลาไหม
ไม่ยังกับดาวอังคารนะ ลุงตู่นึกว่ายาสูบ
หายาก
นี่โอ้
ไม่ยังดอก
ว่าซะ
ไม่ใช่รถป่า
รถป๋า
โอ้อีกคำเนี่ยยืนกินนี่ละเอ้า
รถป๋าคือนั่นสอดให้มัน
เป็นแซ่บครับ
ยำยำได้แซ่บยำ
แล้วมา อันสด
ใส่สตองหน่อย
โอ้สตอสามหน่วยพี่น้องสตอสามหน่วยยังกลับอีกยังกลับอีก
เอาซ้ำนี่ละ
ผักเอ้า
เห็นจากคลิปที่ว่าไล่สดอัน Facebook กันกินตำส้มกัน พอแห้งแล้วมาเห็นคลิปนี้เนี่ยโอ้ยมันน่าแตกจวดๆจ้ะพี่น้อง
การกินเขาแซ่บ รับรองว่าบ่ไปทางเขา
แมวเนาะ
รายการ
แต่ว่ามันมีสวน
พี่น้อง กินกับไผนะพี่น้องโอ้ลืมแนะนำคนครับนี่
ช่วงมนุษ ย์ช่วงเขาไปวัดแล้วก็ไปวัดที่เรามีสวนั
ผู้ใดหนาวขาวเนี่ยสวัสดีคร บน้องเชอรี่บ่ครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ บัวค่ะ
เออ
ฮะ
ไปอยู่
บ่แม่นเชอรี่ค่ะลิลลี่ค่ะ
น้องแอนบ่ครับน้องแอนบ่ครับ
ลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่บ่ อันนี้
ที่เราก็ได้วะเราไปวัดแล้วยังไงท่วงแม่สุภาพอยู่ว่า
อัน สวัสดีครับพรพิรดีครับ
ตอนนั้นแม่สุภาพ
เอ้า
เอ้า
อย่าว่ากัน
คือหัวครับ
ความพิรดีนะ
ใช่ใช่กัดใช่ใช่ใช่ตัวใช่ใช่ใช่ตัว
ถึกใจแล้ว เออ
ใช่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 
เออว่า
รับมุกว่าด้านโน้ยปะหน่อยเนี่ย
โอ้ยแต่กูหัวผู้เดียวกูก็ซักไว้
เออ
เออนี่นี่นี่
พรพิรดีนะ
นะ
ใช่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 
ทายาทน้อยทายาทน้อย
นี่
โอ้ยตายตายตาย
เขาบอกว่าชอบน้องกีน่าเลยร้องเพลงเต้นโอ้ยเอลดีมากเลยเขาบอกนะ
ไม่เด้อยังเมื่อไหร่จะมีแมวล่าอีกอยู่หนู
เอา ทำไปดูดิทำไปดิอันติโน่อีกข้าวอีโน่ มาม่านี่ตำมะละกอหลายอย่างมา
มาเลยล่ะ
นั่งอยากอ่างรองเท้าไหม
กินด้วงผมว่ากินด้วง
มาทำมาดูดิอันทำมือนะ
ไปเด้อเขาถ่ายอยู่น่ะ
ขนาดแม่สุภาพมันชอบใจในมือนะอัน
ไอ้ถ่ายอยู่เด้อ
เอามือนี้ก็มีแมวล่า
โอ้ย
โดมอ่ะ
อยู่บ่
สุดยอดเลย
มาแม่
นี่ดิแมวล่านี่ไหมนี่กำลังล่านี่
นี่เด้แมวกำลังล่า
มาแล้วพี่น้องโอ้ย ของกิน
อ่า
กินเสียได้แล้วสมมติกินอาหารเสริมนะพี่น้องมีหมาองุ่นแล้วก็แอปเปิ้ล
ทำเม็ดแล้วก็เสียบ ทำมันหน่อยแล้วว่าสิพัดมันพัดก็ได้
อันนี้ของ
แช่เย็นครับ
อ๋อมันหน่วยงามดีเนาะ
อันยังก็เขาเอิ้นออเดิร์ฟ
หน่วยมันหน่อยอ่อนๆหน่อยๆถ้ามันเต็มฟักนี่โอ้ยคัก
เอาเด้อ นะครับ น้ำปลาปากแดงมาง่ายครับน้ำกบตาคนแบกกุ้งครับ แล้วก็ซอสทอดปลาสลิดก็ทอดหมูแล้วก็อีกอย่างนี่ไข่ป่าครับ กินแล้วแซ่บแล้วก็
เป็นตะขาดดอกแม่เม็ดมันบ่เต็ม
ใช่ป่าละบงกือ
อันนี้ซะ
มองกือ
สวัสดีคุณนาย คุณนายยังเกาะ
สวัสดีค่ะ
เมียฝรั่ง
คุณนายแตนบ่
เมียฝรั่ง เมียฝรั่ง
นี่โก
โอ้มันนี่โปรดสังเกตสุดแม่สุภาพเดี๋ยวสายซูมจังเลยครับพี่น้อง
เมียแขกสอง เมียแขกสอง
โปรดสังเกตเสื้อแม่สุภาพเด้อ
อย่ามา มันอย่ามาปวดสังเกตข่อยเด้อ
เบิ่งนะผม
เดี๋ยวนะ
โอ้ย ทองอารามนะพี่น้องไอ้สีทองอารามนะ
เห็นว่า
เดี๋ยว
พี่น้องไม่ธรรมดานะครับ
พาคุณแม่สุภาพไปปิดไฟของเฮียนเลย
ห่วย สุดพิษสุดย่างดีเด้
เออ
ผาพิษ
มาได้พี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
เอ้า
นี่แหละเขาเอิ้นว่าอยู่ง่ายกินง่าย
ใจกินไง
ครับ
กินบ้านๆกินแบบอีสาน
ข่อยกำลังเมืองคลิป
ครับ
บ้านวันหนูมี
ใช่
บ่ต้องยาก
เขียวยำ
ไงข่อย
เนี่ย
เอ้ามันบ่แข็งนี่เนาะ
ได้ฮอดกินสตอมีผักมีประเภทนี้มี
สตรอเบอรี่
กินแล้วบ่ต้องนอนใกล้กัน
เหตุผลครับ
อุ๊ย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 
ก็เบิ่งเอาที่สตอครับ
หามกูตกใจ
ผักเว้าม่วนนี่
โอ้สองอย่าง
มันหางอหย่าง
ปะทะกันนี่
ปะทะกันแม่นแม่นแม่นเลยนะครับเนาะโอ้รายการรายการ
เอ้ย
มันโดดลง
รายการ
โอ้แซ่บ
หินอะไรมันจะมีมันก็ปีนขึ้น
เอา ไปดู
จวดอีหลีจวดอีหลีครับ
เศร้าแล้วบ่ครับเศร้าแล้วบ่ครับเนี่ย
บ่ทันได้เช้าครับรอให้เพิ่นกินก่อนพยาบาล
โอ้โห
คันที่กินกับผักสตอเนี่ย
ต้อง
ไอ้ว่าเราอยากอายกล้องแล้วบ่กล้ากิน
ต้องเห็นรสชาติจัด
มันเหลื่อมหูเหลื่อมตานำแสงไฟนี่บ่
กินคำใหญ่บ่ได้แล้วว่ะ
เอากินสปาตาอันนั้นให้ได้
อันนี้ค่ะ
อันรีวิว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 
รีวิวหยัง
รีวิวตำบักหุ่งให้เบิ่งเนี่ย
พริกแห้งเด้มันจังแซ่บ
เอารีวิวตำบักหุ่งให้เบิ่งนะป้าหน่อยเอา
นั่น
คำใหญ่ๆเนี่ยแซ่บ
ว่าพรพิรดี
เออพร
เปลี่ยนชื่อไว้แท้
นางเอกสาวเสียงสะออนพรพิรดี
ว่าน่ะ
ฮึบ
กินยั่วๆเด้อ
เบิ่งผักเบิ่งผักเลยกินผักแซ่บเบิ่งเออคือแม่สุภาพเลย
มื้ออื่นไปหาอันเอากุ้งแก้วมาตำยั่วๆดีกว่า
เบ้ยกุ้งแก้วตำยั่วๆกันทั้งหมดมั้ง
ตำยั่วๆให้คนอยากนำ
โอ้ไล่สดบ่
แม่น
เอ้า FC แฟนคลับเขาก็ถามหาตำบักต้องอยู่เลยล่ะครับเมื่อไหร่แม่สุภาพตำบักต้อง
ใส่ผู้ใหญ่บ้านน่ะบักต้องไปเสี่ยงไว้
เอ้าบ่ได้
เย็นนะตู้เย็นเต็มอยู่นะ
ผู้ใดเอามาล่ะ
ตู้เย็นเต็มอยู่น่ะแขกว่าสิขี่ไปตำอยู่กลางแพกันนะ
เอาคุณนายตูคำใหญ่หน่อยคุณนายตูเอ้าอันนี้ก็ซื้อตูกันกับลุงตูเลยนะครับนี่คุณนายตูเอ้า
ว้า
โอ้ย
แซ่บ
เอาเสียสตาร์
หนูซื้อมาสี่หน่วย
แซ่บรอบดึกเนาะ
เอาดูจะคำดูคำใหญ่ดูเกียรติสปตานะ
มันกินไว้มันเจ็บแขวบ่มีนะไผ่กินอ่างยั่วๆไปเลย
โอ้ เออ
มันยำไปดึงเล็กมาใหม่มัน
เฮ็ดมาจากปีแล้วครับอันนี้ครับ
ข้างในแล้วเนี่ย
เฮ็ดมา3 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเฮาบ่ค่อย
บักเขือคืนก็มีอยู่ในหันพากัน
เฮาบ่ค่อยไปตามที่หมอสั่งเพราะว่าเฮาเป็นหมอลำ
บ่
มันบ่ตรงกันกับหมอ
ครับครับ
ตำมื้อเลยมื้ออื่น
เนี่ยหลายเนี่ย
เอาเอิ้นพี่น้องมากินข้าวน้ำมานี่
มา
มาแล้วได้คิวพยาบาลแล้วบัดนี้
โอเคโอเคครับ
เอ้ยกำลังแซ่บครับมากินน้ำกัน ถือว่ากำลังลง
พี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อครับ
ลงได้ประมาณ2 มื้อครึ่งแล้ว
ครับครับ
แซ่บ
เอากินแล้วก็พากันไปใต้แม่งกอก
โอ้แม่นดีเนาะแม่งกอกเนาะ
ไก่อึ้งกันแล้ว
เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สนี่ก่อนนะครับเด้อ
สิห้องนี้หยัง
พ่อหอมป้าหอมพ่อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณหลาย ๆ นะครับ เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยสุขุสุคนครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ เด้อเบิ่งแล้วมวนแล้วก็เฮ็ดอยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนครับเหตุการณ์เหตุงานอยู่ก็ขอให้มีความสุขเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ เด้อกินข้าวกินน้ำกันแซ่บๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ
ขี้สุกครั้งยังก่อน
ฮะ
สุกี้สุกครั้ง
บาทนี้ก็ยังสุขีสุขขังนะ
คุณถามเมียคุณ
เดี๋ยวสุภาพเหรอ
สุกี้สุกครั้ง
เอาเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนี้สบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ
ครับ
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
สวัสดีครับสวัสดีครับจวดครับจวดจวดพักเบามวน
คือบ่ว่าอะไรครับเด้อ
ว่าย่านแม่สุภาพแซวนะพี่น้องเด้อครับเด้อ
เอาติดตามกัน
จอบฟังอยู่พี่น้อง
เอาจวด
ลงแล้ว